เบื่อไหมครับเวลาเจอคนขับรถนิสัยแย่ๆ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับพ่อหนุ่มเจ้าของรถคันนี้แหละ แล้วเดี๋ยวไป อ้าว นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำอะไรไว้บ้าง ไป นี่พ่อหนุ่ม ตอนซื้อรถมาเขาไม่แถมไฟเลี้ยวมาด้วยเหรอครับ นี่คิดจะเลี้ยวแบบไหน ตามใจตัวเองยังไงก็ได้เลยเหรอครับ
อะไร ก็เมื่อกี้ดูแล้ว มันไม่มีรถ มันไม่มีรถ โอ้
<sighs> อยากจะตีให้มือหัก นี่รู้หรือเปล่าว่าการเปิดไฟเลี้ยว เป็นการบอกคันข้างหลังว่าเรากำลังจะเลี้ยวไปทางไหน เพราะคติของการลดอุบัติเหตุ คือการขับรถอย่างคาดเดาง่ายๆ ให้ผู้อื่นรู้มากที่สุด เราไม่ใช่สายลับนะ เราไม่จำเป็นต้องมีความลับ <sighs> แล้วอีกอย่างเวลาจะเลี้ยวให้กะระยะอย่างน้อย 30 เมตร และส่งสัญญาณบอกคันข้างหลังเป็นระยะอย่างน้อยอีก 60 เมตร เข้าใจ
เข้าใจแล้วครับเลี้ยวแค่นี้ก็บ่น
และอีกนิดนะครับ สัญญาณไฟฉุกเฉิน หรือที่เรียกกันว่าไฟผ่าหมาก ถ้าเราต้องการจะตรงไปในแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจร แนะนำให้ใช้เป็นสัญญาณแตรจะดีกว่าครับ ลดการเกิดอุบัติเหตุจากการเข้าใจผิดว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เข้าใจไหมครับ
เฮ้ยน้องมิ้งตอบแล้วว่าไงครับหายไปตั้ง3 ปีนึกว่าแบตหมดเลย
โอ้ นี่ขับรถก็เล่นมือถือเหรอครับ ไม่รู้จริงๆใช่ไหมครับว่ามันอันตราย
ดูทางอยู่
รู้ไหมว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถ เราต้องละสายตามาดูหน้าจอ นอกจากจะเสียสมาธิแล้ว ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย
เนี่ยดูอยู่โอ้บ่นเยอะกินข้าวแล้วยังนะ
เฮ้ย ระวังหมา
ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย
<laughs> โดนหลอก เชื่อแล้วยังล่ะครับ ว่าอย่าเล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
เก็บแล้วก็ได้ ไม่เล่นแล้ว
แต่สำหรับใครที่ต้องการจะใช้มือถือในการนำทาง แนะนำว่าให้ไปหาแท่นวางมือถือนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาถูกจะตาย
รู้แล้วครับ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the
อะไรอ่ะแล้วบีบแต่ทำไมเนี่ย
ก็ต้องบีบสิครับ ขับช้าขนาดนี้แล้วยังจะแช่ขวาอีก
อ้าวแล้วขับช้ามันไม่ดีตรงไหนไม่มีอุบัติเหตุไงทุกคนก็ปลอดภัยสบายใจกันทุกฝ่ายใช่ไหม อ่ะ
แต่มันอาจทำให้คุณกลายเป็นฆาตกรได้เลยนะครับ การขับรถช้าแล้วแช่ขวาเนี่ย คันหลังที่เร่งรีบเขาอาจจะเสียโอกาสไป ซ้ายไปไม่ได้ ขวาก็ไม่ต้องสืบ เหตุที่เกิดมันอาจจะบานปลายได้ ถ้าสมมุติคันข้างหลังลูกเขาป่วยอยู่ล่ะครับ แล้วถ้าเขาไปโรงพยาบาลไม่ทันล่ะครับ แล้วถ้าลูกเขาเกิดเสียชีวิตขึ้นมาล่ะครับ คุณน่ะ ฆาตกร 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 ฆาตกร
โอ้ โอ้ ไม่ใช่แล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่ใช่แล้ว
ดีมากครับ ขับช้าแบบนี้อยู่เลนซ้ายไว้แหละดีแล้ว แล้วไม่ต้องสะเอะไปขับเกินความเร็วที่กฎหมายเขากำหนดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวใบสั่งจะเต็มบ้านอีก
ขับช้าทำไมไม่อยู่ซ้ายวะเอ้ยแช่ขาแม่แช่ขาแม่ไม่ใช่ขวาทำไมเนี่ยคนเขายิ่งรีบๆอยู่นี่พ่อแม่เป็นกรรมสิทธิ์เจ้าของถนนหรือไงวะโอ้เขาไม่รีบเหรอคนมันรีบ โอ้ย ไม่แน่จริงนี่หว่านึกว่าจะเร็วอะ
แซงซ้ายเลยเหรอ ดีๆนะครับ
ทำไมอะ ก็คนมันขับช้าก็จะไปก่อนคนมันรีบอะทำไมจะไม่ได้ล่ะปะโถ
แล้วถ้าไม่พ้นล่ะครับ ใช่น่ะสิครับ การแซงซ้ายมีระยะและจุดบอดที่มากกว่าแซงขวาแน่นอน แถมเราไม่รู้ด้วยว่าจะมีรถจอดอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแซงขวาจะปลอดภัยกว่านะครับ
เออแต่ ก็ได้ เจอกันกลับก่อนนะโทรตามอีกแล้วเนี่ย
กลับบ้าน เมาขนาดนี้ขับรถไหวเหรอครับ
ไหวดิยังไม่เมาด่านยังไม่ตั้งด้วยเนี่ย ไป
เดี๋ยวก่อน คิดจะกลับบ้านสภาพนี้จริงๆเหรอครับ รู้ไหมว่าเวลาที่แอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายจะไปกดการทำงานของสมอง สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าจะช้าลง สมมุติต้องเบรกกระทันหัน จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นถึง 8 เท่าเลยนะครับ และคุณอาจจะกลายเป็นฆาตกรได้เลยนะครับ
ฆาตกรเลยเหรอ
ถ้าเมาขนาดนี้อย่าขับรถเองเลยดีกว่านะครับ เรียกใช้บริการแอปพลิเคชันรับส่งดีกว่า ยิ่งเดี๋ยวนี้นะ มีบริการคนขับรถให้ถึงบ้านเลย ปลอดภัยแน่นอนไม่เดือดร้อนใคร เข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจ เดี๋ยวจะเรียกบริการคนขับรถมารับก็แล้วกันนะ แต่ขอนอนรอก่อน
ไหนๆก็ไหนๆ ผมขอแนะนำ 3 แอปพลิเคชันที่ควรมีไว้ติดตัวเวลาเดินทางไกลดีกว่าครับ 1. Police I Alert You แอปพลิเคชันสำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉินต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถส่งข้อความขอความช่วยเหลือได้ด้วยนะ 2. Thai EMS 1669 ไว้สำหรับแจ้งอุบัติเหตุ และสามารถถ่ายรูปเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับหน่วยกู้ชีพได้ด้วยครับ 3. แอปพลิเคชันขวัญใจมหาชนอย่าง Google Maps ที่มีฟีเจอร์ shortcut สามารถเลือกได้เลยครับ ว่าเราจะไปสถานที่ที่เราต้องการใกล้ตัวที่ไหนได้บ้าง เช่น ปั๊มน้ำมัน ร้านขายของชำ ร้านกาแฟ และสุดท้ายนี้ครับ ทางแบไต๋ของเราขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ